1 2 3 ไป สวัสดีครับผม สวัสดีอย่างเป็นทางการกับผู้รับชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ขอทำอะไรให้มันมีสาระนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีคนกด Subscribe ผมเพิ่มด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดกด sub พุ่งขึ้นด้วยนะครับ สูงถึง 22 คน 22 คน 22 คนนะจ๊ะ ก็คิดหัวข้อมาสั้นๆนะครับ ง่ายๆ ไม่ต้องเป็นทางการอะไรมากครับ ก็ขอเสนอ topic ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ อยากได้มอไซค์แต่ที่บ้านไม่เป็นใจทำยังไงดี จริงๆแล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่า topic เนี้ยตรงกับผมมากที่ผมเอามาพูดนะครับ บ้านผมนี่พ่อแม่เป็นห่วงมาก คือยังไงก็เด็ดขาดมากครับ เรื่องของ การใช้มอเตอร์ไซค์ครับ ไม่ให้ใช้เลยนะครับ แต่ว่าผมก็พูดจนมีมอเตอร์ไซค์ได้ใช้ นะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่มัน ยิ่งใหญ่อลังการหรอกครับ ผมก็ พูดให้เขาฟังอยู่2อย่างแค่นั้นนะครับ หลักๆนะครับ คือ อย่างที่1เลยเนี่ย ก็ เราต้องแสดงออกให้เขาเห็นนะ ว่าเราเป็นผู้ใหญ่ คืออย่าให้เขาเป็นห่วงครับ ทำไงก็ได้ให้เราดูมีวุฒิภาวะ ให้เขารู้สึกว่าเราดูแลตัวเองได้นะครับ เผื่อเขาจะได้ลดความเป็นห่วงจาก สูงสุดเนี่ยลดลงมานะ แล้วก็อย่าแสดงความใจร้อนให้เขาเห็น อันนี้สำคัญนะครับ เรื่องความใจร้อนเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เขาเพิ่มความเป็นห่วงมากขึ้นนะครับ อย่าแสดงให้เขาเห็นเด็ดขาดเลยนะครับ เรื่องความใจร้อน แล้วก็2นะครับ ก็คือ พูดให้เขาฟังครับ พูดให้เขาซึมซับไปเรื่อยๆครับ เกี่ยวกับเรื่องมอเตอร์ไซค์ครับ เช่นว่า เนี่ย พ่อครับ โอ้โห เพื่อนซื้อรถมาใหม่นะครับ วันนี้ไปดูมา โอ้โห สวยแจ๋วมากเลยอ่ะ คันไม่ใหญ่ด้วย ไม่ค่อยแรงมากด้วยอะไรเงี้ย ก็พูดไป หรือว่าแม่ครับ ขอไปเดินดูงานรถหน่อยนะครับ วันนี้มีเปิดตัวมอเตอร์ไซค์ตัวใหม่เงี้ย พอกลับมาก็เล่าให้เขาฟัง คุยให้เขาฟัง พูดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเขาจะรู้สึกว่าจากมอไซค์เนี่ยเป็นเรื่องไกลตัวนะครับ มันก็จะเข้ามาเป็นเรื่องใกล้ตัวเองครับ เขาก็จะค่อยๆชินไปกับเรา แล้วอีกอย่างพอเราได้ รถมาแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะเลิกทำไอ้2อย่างนั้นไปเลยนะ ก็ทำอยู่เรื่อยๆนะ เป็นการฝึกตัวเองด้วยนะครับ บางทีเนี่ยเราอาจจะเป็นคนใจร้อนนะพอเราฝืนตัวเองให้เป็นคนใจเย็นได้เนี่ย มันก็ส่งผลดีต่อตัวเราเองด้วยนะครับทำให้ตัวเราเนี่ยปลอดภัย นะครับแล้วก็เพื่อนร่วมทางด้วยปลอดภัยนะ พยายามใช้รถด้วยความไม่ประมาทนะครับ เราต้องคิดเผื่อถึงคนอื่นด้วยนะครับ บางทีเราไม่ประมาทแต่คนอื่นประมาทเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยประมาทอีกแล้วเนี่ยอะไรวะเฮ้ย บางทีนะครับ เราไม่ประมาทแต่คนอื่นประมาทมาเราก็ซวย เรามันเนื้อหุ้มเหล็กอะครับที่เขาพูดกัน ครับ แล้วก็ อย่าลืมครับ คุยกับพ่อกับแม่คุยไปเรื่อยๆครับเรื่องรถ ได้มาแล้วก็คุยเขาจะได้รู้สึกว่า เราชอบจริงมันคือความชอบเรานะเผื่อวันหนึ่งอัพซีซีเขาก็จะได้ไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแปลก นะครับ สาระเปล่าวะเนี่ย ใครจะลองไปใช้ก็ได้นะครับเผื่อจะได้ผล แต่บางทีอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยแล้วกันนะครับ ก็เนี่ยผมก็พูดมาเรื่อยๆจนตอนนี้เขาก็ปล่อยๆแล้วครับ แต่เราก็ต้องทำให้เขาไม่เป็นห่วงเหมือนเดิมนะครับ พยายามอย่าให้มันเกิดอุบัติเหตุพยายามอย่าให้มีปัญหาอะไรเลยนะ ยิ่งถ้าเราไปผิดพลาดนิดนึงนะช่วงแรกๆไปโดนนู่นโดนนี่มาอุบัติเหตุนิดนึงเนี่ยโหนั่นแหละยิ่งทำให้เขาไม่ไว้ใจเลย จากที่เขากำลังจะไว้ใจอยู่แล้วกลายเป็นว่าไม่ไว้ใจเลย นะครับ ก็โอเคถึงบ้านพอดีเลย ถึงบ้านแล้ว เอ้าไม่รูดซิปตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย โอ้ โอเคครับ ไว้จะมาบ่นให้ฟังใหม่แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย